โอเคโยเซค่ะอยู่กับ Poisa Gamer TV Channel ค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะคะ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟ Minecraft เป็นแบบมินิเกมครับ ชื่อเซิร์ฟชื่อมินิเกมนี้ชื่อว่า TNT Tag ค่ะ Tag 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 หรือ Tag นี่แหละนะคะ โอเคค่ะ ก็จะเป็นแนวแบบ ว่าเวลาคนที่เป็นหัวแบบเป็นหัวอะไรล่ะ เป็นหัว TNT นะคะ แล้วก็ต้องวิ่งหนีอะค่ะ คือเราเห็นมาได้เดี๋ยวเราจะเอาวางไว้ในใต้คลิปนะคะ แล้ว เรายังไม่ปิดไอ้นี่เลย โอเคเรายังไม่ โอเคนะคะ โอ้มีคนไทยด้วยนะ มันไม่เกี่ยวเลย นี่นะคะ ก็จะมีแบบสีฟ้าสีน้ำเงินแบบนี้เราก็จะสามารถที่จะเข้าสีอะไรก็ได้นะคะ ขอเข้าสีแดงแล้วกันค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็ รอไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ตอนนี้ก็มีแบบ YT YT กันเต็มเลยนะคะ รอรอรอแล้วก็รอ 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเคค่ะ เราไปกันดีกว่า เอาค้าง นี่ค่ะ ต้องรีบวิ่งหนีนะคะ ว่าใครเป็น TNT ค่ะ แต่เราตอนนี้เราไม่รู้นะคะ เราต้องรีบไปหาที่วิ่งก่อน ไม่เขาอาจจะแตะเราได้ถ้าละแตะครบ3หรือเท่าไหร่นี่แหละ ทีนี้เราก็จะตายเลยนะคะ ตอนนี้เราก็หาที่หนีแบบ ใครเป็นวะ อุ้ยก็ ใครเป็นเนี่ย คนที่ถือ TNT นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบ ยังไงล่ะ ชื่อสีแดงๆนั่นนะคะ ก็แบบว่า นั่นแหละ ทำไมแบบไม่โหลล่ะ เฮ้ย ต้องอยู่แต่ในอาณาเขตแบบนี้เหรอ ว้าย วาย อะไรอะ เร็วๆเร็วๆ8 7 6 5เร็วๆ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 หน่อยอีหนู ก็จะ เราไม่รู้ว่าเฮ้ย เราเปิดตอนไหนเนี่ย วิ่ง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 อ้าว เฮ้ยจะระเบิดแล้ว ต้องรีบวิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีไหมใครแตะเลยละไง วิ่งวิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้วโอเค เย้ เปิดแล้วโอเค ดีนะที่เราแตะทันนะ แต่ไม่ทันนี้ไม่จะซวยกับซวยนะคะ แล้วก็ต้อง วิ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆ อู้อู้อู้นี่นะคะเราป๊อตค่ะ ไม่มีใครเห็นแล้วแน่นอน โอ้ โห อะไรนักแคสเกมเนี่ยตายหมดเลยนะ แต่เราไม่รู้จักชื่อ <laughs> ครั้งที่สองนี่ เอ้ยไม่ใช่อะไรนะตอน โห เราป๊อตมากตอนนี้ ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นนะ แต่การผู้ที่เป็นที่ถือระเบิดอยู่อะมันก็จะโชคร้ายมากตอนนี้มีผู้เล่นเหลือ9ผู้รอดชีวิต9คนนะคะ ตอนนี้เราก็ไม่ได้แตะอะไรเลย แล้วก็ เห็นกับมีป้ายชื่อเอาตายแล้วเหรอ ใครต่อเอ่ย เฮ้ยจัดระเบิดแล้วมาให้ เฮ้ยเพื่อน no เฮ้ยเฮ้ย รับหน่อย <laughs> รับ อุ้ยลาก่อนชาวโลกข้างเอือ ตายแล้วนะคะเรา ก็เจอว่าเราไปดูผู้เล่นกันก่อน ไหนวะ ไอ้นี่ไอ้ถ้าผักตกใช่ไหมเนี่ย คนที่เราจะเอาอ่ะ ไม่น่าจะใช่ เฮ้ยมันบินโอ้โหมันโปร เกิดมีคนเอ้ยมีคนโปรค่ะ เป็นนะเราเขียนไว้ก่อน โปร POR ใช่ไหมอ่ะโปรหรือ PRO PRO เฮ้ยมีคนโปร ไอ้วะไอ้ไหนวะโปรโอ้ แฮกแฮกกับโปรก็เหมือนกันนั่นแหละ โอเคค่ะก็มีคนมาโปรมีคนมาแฮกนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะต้องไปอะไรใส่ชื่อใหม่ด้วยนะเนี่ย เป็นอะไรล่ะปอยก็จะเกมมาทีวีชแนลคิดไว้ทีนะคะ มาเรามาเล่นอีกรอบหนึ่งกันดีกว่านะ เอาว่าเตอร์โอ้ ทันอยู่ทันอยู่ทันเยอะ อะไรอะ fly on สามารถบินเปิดบินได้เหรอ ถ้าเขียนว่า fly on อะ โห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  เดี๋ยวเราจะตัดไปเลยไหม เราจะตัดไปช่วงอะไรล่ะ ช่วงนั้นน่ะ ช่วงที่คนมาไม่ต้องตัดหรอกแล้วคนก็เต็มแล้ว โอ้ย รอ หนาวอ่ะ เปิดแอร์ไว้ เฮ้ยมัน20 ครั้ง 21 22 23 24 โอเค ห่มผ้าแป๊บ แล้วเปิดบินได้แล้วไฟออนอ่ะ เดี๋ยวเราเถอะ ไป เราไม่อยากกดอะไรทั้งสิ้น โหท่าแบบนี้อ่ะ พื้นราบแบบนี้ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลยค่ะ พื้นราบแบบนี้เราไม่ชอบเท่าไหร่นะคะ มันแบบว่าหาง่ายมาก คันจมูกด้วย มันเกี่ยวอะไรกับคันจมูกวะ วิ่งวนค่ะ วิ่ง วิ่งแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เรา แบบมีฐานะที่ดีขึ้น นะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย วิ่งกลับ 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 เยี่ยม โอ้ <laughs> ต่ำซะงั้น โอ้เอาเข้าไป มีไฟ นายบิน ใช่ มันบิน มันแม่งโปรมากเลย เอ้ย มันแม่งแฮกมาก แฮกกับโปรมันเหมือนกันไหมวะ แฮก ไฟออน บินได้ เปิดบินเหรอ ลากก่อย แล้วก็วิ่งหนีค่ะ เราไม่รู้ว่าใครถือนะคะ เมื่อเลิกมาพูดไฟออน ไฟออนนั่นแหละ วิ่งหนีอย่างเดียวไม่รู้ว่าใครถือนะคะ อู้อู้อู้ รีบระเบิดหน่อย ให้ไม่คนเหลือน้อยมากเลยนะคะเนี่ย วิ่งดิ อ้าวเฮ้ย ตายซะงั้น โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบอย่างเท่านี้นะคะ โอเค ถ้าชอบกดไลค์ถ้าแชร์กดไลค์ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมเอาเขียนผิด ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกด subscribe ใต้คลิปนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ พลอย ก่อนใครค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ เอาลืมตัวบีอีกตัวหนึ่ง โอเคค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายงับผม สุขสันต์วันสงกรานต์ด้วยนะคะ